เพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้ทุกคนครับผม เป็นจังไดพี่น้องได้เบิ่งคลิปของพ่อบ้านสวนบ่รัฐบาลไทย งวดวันที่1พฤศจิกายน เข้าล่างเข้าตัวเน้นพร้อม เข้าล่างเข้าตัวเน้นพร้อมเลขหลายคู่ก็จริง แต่ว่าพ่อเพิ่นก็เน้นให้ เพิ่นก็เน้นให้แค่3คู่3หางเลข3คู่นี่ขั้นว่าหลายจะคิดว่าไงเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เน้นให้3คู่ ตัวเพิ่นเน้นเห็นบ่นี่2 3มันเข้าตัวกลับก็ถือว่าเข้าเพราะว่าเลขพ่อเพิ่นให้ไปกลับเด้ เพิ่นก็เน้นให้2 3นี่ลายมือเพิ่นน่ะนี่28แล้วก็85นี่ เลขวิ่งเข้าที่2นี่ ส่วนบนนี่บ่เข้าแล้วมันออก44เพิ่นให้บัตร77ไปจังซั่น อันนี้เลขบ่มานำกันเห็นบ่ มาอยู่0กับ4แต่มันบ่เป็นหน่วย10เด้นี่เลข0นี่ ถือว่าบ่มานำกัน แต่4นี่เปลี่ยนอยู่เป็นทั้ง10ทั้งหน่วยนี่ แต่มันบ่มานำกัน มันมาอยู่หลักร้อย0ก็ถือว่าบ่มา ส่วนล่างนี่เห็นบ่พี่น้องล่างนี่ ล่างนี่ก็บ่มานี่บ่มีที่2กับ3มีแต่2มันบ่มี3ก็ถือว่าบ่มา เอาพี่น้อง FC ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มเข้าฟรีเด้อพี่น้องเด้อ ID ไลน์มาได้ตามเบอร์นี่ล่ะ คือโค้งสุดท้ายเห็นบ่ สายวิ่งสายแล่นบ่ผิดหวังดอกเพราะว่าฟัน3ตัวเดียว แต่จับคู่วัดบ่เข้าดอก39 36คุณ ฟันในกลุ่ม อ่ะมาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง แต่ว่าเลข ก็หลายตัวเนี่ยหลายตัวก็มีตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ งวดวันที่16พฤศจิกา67พ่อบ้านสวน วิ่งบน วิ่งบนนี่9วิ่งบนนี่9กับ7ได้พี่น้อง วิ่งบน9กับ7เบิ่งคลิปให้จบได้พี่น้องเด้อกี่ยาวเนี่ยเพราะว่า มันมีเลขบ่มานำกันเลขปัญหาลงทุนก็มี เพราะเพิ่นเน้นให้9เพราะเพิ่นเด่น9ร่อง7ตรงท่าสี DFC บ่รู้ว่าตัวเน้น ส่วนจับคู่บัดนี้ จับคู่บนพี่น้อง นั่นเห็นบ่4 9เขียนตัวใหญ่ไปได้อพี่น้องเพราะว่าเลข4 9 6 9 7กับ9ก็มานำกัน7 9โอ้ยวงกลมไหม วงกลมกับวงกลมติดตัวเลข8 9 0 7มันจะบ่พอเขียนนะพี่น้อง เลขหลายตัว5 7ให้เลขหลายโพดเนาะพี่น้องเนาะมันก็ถือคือวานนะ แต่มันก็เข้าตัวเน้นอยู่ที่พี่น้อง น้องหนึ่งเข้าตัวเน้นของเพิ่นอยู่ที่17ปาดเฉพาะบนจักตัวละนี่ ข้างบนอันนี้4ปาด8ปาดบน8ตัว เอาบนเป็นบนล่างเป็นล่างพี่น้อง อย่าว่ากัน ปาด8ตัวพี่น้องแคปหน้าจอได้พี่น้องได้มันไหลมันหลาย8ตัวพุ่นน่ะ เฉพาะบนนั่น พ่อเพิ่นมาเน้นให้นี่ได้พี่น้อง7 9 8 9เน้นติด9พี่น้อง เดี๋ยว FC สิไล่ตาแต้มสีก่อน เพราะว่าเลขเพื่อเลขพ่อเพิ่นหลายตัว โค้งสุดท้ายแล้วยังให้หลายอยู่นะ วันนี้ก็วันที่14ล่ะ เลขหลายตัว8คู่คนนะพี่น้อง บัดนี้อันนี้บนนะพี่น้องอันนี้บน อันนี้บนเลขไม่มาด้วยกัน นี่อันนี้บน ชิมี่1 โอ้ย2 3 6อันนี้เลขบ่มานำกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเขาแคปหน้าจอเอา เลขไม่มาด้วยกันนี่ เลขไม่มาด้วยกันบนเขียนเอาง่ายๆพี่น้องพี่น้องฟังเอาอันนี้บน บ่แม่นเลขวินนะพี่น้องเลขไม่มาด้วยกัน FC ถือว่าคือบ่เขียน ขั้นเขียนเข้าไปเครื่องชั่วโมงพุ่นแล้วนะ ที่นี่ว่าเบิ่งล่างวะนี่วิ่งล่าง8 8กับ3นะพี่น้องเด้อ8กับ3บ่สวยบ่งามก็ซาเบิ่งเอา เน้น8ล่างนี่8กับ3เน้น8ส่วนจับคู่ล่าง4เอ้ย4สั้น3 4 0 3 3 8 3 6แบบเร็วๆจวดๆเลย68 28 18โอ้ย บน8ล่าง7โอ้มันหลายผลที่พอไอ้ โค้งสุดท้ายแล้วก็ยังจัดหนักจัดเต็มเลย เอาบอกง่ายๆอันนี้คือเพิ่นจับชุดเต็มเพิ่นก็เน้นให้อยู่พี่น้อง พ่อเพิ่นเน้นให้38กับ28เน้นติด8เนี่ย พ่อเพิ่นเน้นให้2คู่แล้วพี่น้องเด้อ ครึ่งวัดมื้อนึงก็เข้าตัวเน้นเด้2332เฮาก็พี่น้องกลับตัวน้ำเลยเด้อเห็นว่างวดมื้อนึง พ่อเพิ่นให้23มันออก32เข้าตัวกลับ นี่ละหลายคู่ก็จริงแต่พ่อเพิ่นก็เน้นให้ ที่นี่มาเบิ่งเลขบ่มาน้ำกันล่างบัดนี้ ล่าง อันนี้เลขบ่มานำกัน 0 1 4โอ้ยคือหมัก41คือยังบ่วางคือเป็นวางสีเนาะบัดนะ8 9อันนี้เลขบ่มานำกัน พ่อเพิ่นเขียน2ชุด เลขบ่มานำกัน อีกชุดหนึ่งบัดนี้ เอากับ14คือหมัก14เนาะบัดเนาะ1 4โอ้ยเดียง5 7อันนี้ก็เลขอันนี้ก็บ่มานำกันเลยพี่น้องเด้อ อันนี้บนอันนี้ล่างเลขบ่มานำกัน นี่ คือหมัก14เนาะบาทเนาะ ไปซื้อลอตเตอรี่มาละ4114คือบ่คือวางสั่นเนาะบาทเนาะ
เอาให้1,000
เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิทวน อันนี้คือถึงสิเป็นโค้งสุดท้ายก็ย่าพ่อเพิ่นจัดให้ชุดเต็มแต่ก็มีตัวเด่นตัวเน้น คืองวดวันหนึงมันก็เพิ่นก็เน้นให้2332บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อทั้งกลับทั้งบนกลับทั้งล่างเด้อ พ่อเพิ่นให้วิ่ง9กับ7เน้น9ร่อง7อันนี้จับคู่ชุดเต็มมี8คู่ 49 69 79 89 07 57 17 67เน้น79 89เลขขึ้นสูงหลิวเลยพี่น้อง อันนี้คือชุดเต็มอันนี้เลขว่ามานับกันบนฟังให้ดีๆไม่มาด้วยกันบนได้พี่น้อง1 2 3 6นี่อันนี้บน ส่วนล่างให้วิ่ง8กับ3เน้น8ล่อง3ขั้นว่าเน้น8ล่อง3ก็ยังจับคู่ยัง38ก็ยังเป็นตัวเน้นพร้อม ส่วนล่างนี่7คู่ ชุดเต็มคือกัน3 4 0 3 3 8 3 6 6 8 2 8 1 8เน้น38 28พี่น้องเน้นติด8เด้อ อันนี้คือพ่อเพิ่นจับให้ชุดเต็ม ส่วนล่างเลขไม่มาด้วยกันฟังให้ดีๆไม่มาด้วยกันสีน้ำเงินนี่0 1 4 8 9ไม่มาด้วยกันล่างแต่มาบนได้มาล่างบ่ได้1 4 5 7ได้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักชอบตัวใดเฮาก็หาซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่กันบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางขอบบุญขอบคุณพ่อบ้านสวนหลายๆครับผมขอให้พี่น้องโชคหมานรวยๆเฮงๆปังๆกันเด้อ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม